อะไรก่อน
Have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
น่าจะหมายถึงเกย์นะครับผมเกย์
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
Come on baby
Ultimate.
<laughs> คาตู้เรา นั่นแน่ ซุปเปอร์คำ
Dragon and Slayer
เขามอง
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยอลิกลับบ้านดิ มาลองเล่น rouie เซตาเกิดเฮ้ย
โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน RoV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติม RoV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม
rouie พาเพื่อนกลับบ่อ
If I imagine everyone as a pumpkin, I won't be afraid anymore. Let me help!
โอฮายาเตะ
Blood.
โอฮายาเตะกลับด้วยกันไหมล่ะ เอาละครับผมจังหวะนี้ซาต้าเราไม่น่ารอดครับผมโดน 3-1 เข้าไปเรียบร้อยสุขิต
An ally has been defeated.
เอาย้ายเซิร์ฟได้เหรอครับใช่เหรอครับ ย้ายเซิร์ฟเหรอ advance ไปอีการีน่าย้ายเซิร์ฟได้
When the sun goes down, I sometimes step into different dimensions.
ยิงเข้าไปดิ ป่วนต้องป่วน ไม่ rouie ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนี่ย ยิงเข้าไป
If I imagine everyone as a pumpkin,
เฮ้ยทำไมเชือกไม่ติดหรอ เหมือนเอาเชือกออกไปแล้วเลยปะ
I won't be afraid anymore.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เด้งสตันดิสวยดิ
An ally has been defeated.
กลับบ้านไป
Dragon and Slayer have appeared.
เปิดดิเปิดดิเปิดดิอย่าไปกลัวเปิดดิครับเปิดดิครับ เปิดเลยเปิดเลยเลยมา อย่าไปกลัว
ไอลี่หนูยังติดสัมภากรเลยฮะ What
An enemy has been defeated.
วนไหวไปแล้ว ไม่น่ารอดนะ
If I imagine
Enemy ultimate.
Slayer has been defeated.
บอทันแล้ว เอ้ยมันขมอบไปแล้วนะ
An enemy has been defeated.
สวย ใช่เพราะว่ามันอันติกับดาร์กไปแล้วนะ สุพรรณ โอ้ยก่อน
I love walking towards the city in the evening breeze.
อันแน่ อ๋อติดสุพรรณ
Please be quiet!
โอ้ยเตะ
An ally has been defeated.
skill ultimate
ตายโอ
ยังไม่พร้อม
Onslaught.
อะไรครับเนี่ยอะไรเนี่ย ข้าคือโคคังงิรุ่นที่9 What อะไรกันครับเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
To not let anyone down.
ผิดเรื่อง <laughs> โคคังงิรุ่นที่9
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
My name was bestowed upon me by the ancient law.
เล่นเองขัดเอง
An
ป้อม
สวย
enemy has been defeated.
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ปับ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 
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ยิงเข้าไป ไว้ก่อน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Let me help!
Come on baby
Please be quiet!
เฮ้ยใส่ดิโอ้โห
Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เอาไฮเตะจะกลับบ้านไปกลับไปกลับหรือเปล่า
Double kill.
If I imagine everyone as a pumpkin, I won't be afraid anymore.
อะไรเก๋จัด
Your team has destroyed a tower.
กลับบ้านแล้วจ้า ลุย
My name was bestowed upon me by the ancient law.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ขอเสียบหน่อย ซาต้าเรา บืดนะครับผม แบบไหน
An ally has been defeated.
เฮ้ยก่อน
I won't be afraid
Your team has destroyed a tower.
อะไรกันครับเนี่ย กดแพด้ากดแพด้าอุ้ยอุ้ยนี่มา มันเขาหม่อมหัวแน่เลยวะ เดี๋ยวล่างโดนล่างโดนล่างโดน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ก่อน อะไรก่อน
You have defeated an enemy.
อะไรจะก่อน
Illumia told me to stay away from strange people.
แรด ขอโทษ อะไรคือเก๊ค่ะไม่รู้เหมือนกันครับคุยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็งงอยู่เหมือนกันคุยอะไรกันครับเนี่ย แล้วมังกรได้มังกรได้น้องมังกรได้มังกรได้ ตีดิตีดิ ไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะครับผม สวย
Onslaught. Shut down.
วงกระบอกวงกระบอก ป้อมครับป้อมป้อมป้อมสวย
Team has destroyed a tower.
เก อ๋อ
I love walking towards the city in the
เก เกหรือเปล่า เก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
evening.
You have defeated an enemy.
น่าจะหมายถึงเกนะครับผมเก ชายรักชายอะไรอย่างงี้นะครับผมคิดว่า คนกิโลมาวะ เกจัดโอ้ เฮ้ยเอาดิเอาดิ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
Come on baby
Ultimate.
<laughs> ตาตู้เรา ฮันแน่ ลูกประคำ เขาหม่อมมา
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยอลิกลับบ้านดิ กลับไป มาแล้วฟอเรนติโล อย่ามายุ่ง โอ้ยไม่ทัน คุยอะไรกันก็ไม่รู้
กลับบ้านเปล่าเร็วมากลับบ้านเปล่า
When the sun goes
Your team has destroyed a tower.
เพื่ออยากกลับ เฮ้ยซาต้า
An enemy has been defeated.
โอ้โห อ๋อ เพื่ออยากกลับบ้านไม่กลับหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันแน่ อันแน่เอาจะกลับเหรอเอาดิ
I love walking towards the city in the evening breeze.
ฮึบ เด้ง เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เปิดเรียกเลยนี่เปิดเรียกดาร์กเลยนี่ ดูคนกลับดูคนกลับบอลรอบนึง <laughs> ไม่มีกลับด้วย
Shut down.
อ้าว ผมให้มาตรงนี้ไม่มากันพวกคุณบวกกันทำไมก่อน
Dimensions.
กลับคนเดียว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
<laughs> บอกให้มาช่วยตีดากันไปบวกกันเฉยเลยโอ้โห ไปครับไปครับ เฮ้ยโดนไม่นานเฮียติ
I love walking towards the city in the evening breeze.
มันเอาสุดป่ะ โอ้มันเอาสุดเลยไม่ทัน
Enemy
ผมปาไกลๆแล้วนะกลับบ้านอ่ะไม่ถึงจริง กดกลับบ้านมาก็ได้นะครับผมฮายาเตะ เฮ้ยเรียวมาไม่ใช่แล้วครับผมเรียวมาจังหวะนี้เรียวมาไม่น่าใช่แล้วครับผมซาต้ารอดปะเนี่ยผมไปทันไหมเนี่ย
Illumia told me to stay away from strange people.
ซาต้าซาต้า ฮึบ ซาต้าผมช่วยไม่ทันจริง
Please be quiet!
Louie มาแล้วน้อง
I love walking towards the city in the evening breeze.
จะกลับเปล่า เดี๋ยวรอแป๊บนึง เพื่ออยากกลับบ้านไง
If I imagine everyone as a pumpkin,
เฮ้ย
I won't be afraid anymore.
ไหวไหวไหว ยิงลูกประคำเข้าไป โดนสตันป่ะ
An ally has been defeated.
ผ่านแล้ว โอ้ย
Defeated. An enemy
มัน อ๋อ เดี๋ยวก็ลงแล้วครับผมเดี๋ยวลงนี่ตาท้ายอันนี้เล่นธรรมดานี่เล่นธรรมดา
An enemy has been defeated.
อันนี้จะลงมาเต็มแล้วแหละ เอากลับไป บวกหรือเปล่าล่ะบวกหรือเปล่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กลับเปล่าไม่กลับเหรอ
I love
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวก็ลงมาเต็มแล้วครับผมอันนี้เล่นธรรมดา มาลองเล่น rouie เวลาเกิดเวลาเกิด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย rouie ไม่ตาย ก่อน
Enemy ultimate.
ใครจะตายอ่ะ
Shut down.
หาบ่ออยู่มั้งน่ะ
Nice assist. Nice
แอสซิสผม
When the sun goes down,
ไป15แล้วอะ
I sometimes step into different dimensions.
เอ้ย ก็เยอะไปมึงอะ ออกไปออกไปออกไปไกลๆ <laughs> อย่าคุมโซนไอ้หนุ่ม พี่บอกอย่าคุมโซนไง เด้งเข้าไปดิ
Onslaught.
ไปกลับบ้าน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 
An enemy has been defeated.
<laughs> กลับบ้านกลับบ้าน
I love walking
เอ้ยทีมเอ้ยไอ้นี่รอดไหมเนี่ยไอ้นี่ไม่ แดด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  rouie <laughs> ถึงก็ร้องเอาไปไป พิมพ์ไม่ครับ พิมพ์เล่นเขาหน่อยพิมพ์เล่นเขาหน่อยเดี๋ยวไม่สนุก
If I imagine everyone as a pumpkin, I won't be afraid anymore.
พิมพ์เล่นเขาหน่อย อก อะไรอกอะไรคืออก อกเกคืออะไรวะน่ะ เฮ้ย เปิดเรียกดิรออะไร
An ally has been defeated.
ยิงก่อนเฮ้ยช่วยหน่อยโอ้ โหมันเอาสุดผมไอ้กอนมันเอาผมสุดเลยวะ
You have been defeated. Kill.
เฮ้ย ไม่ได้ผลเหรอก็ขอโทษมัน
โจมตี Dark Slayer
เบแม่งเลยนี่
An enemy has been defeated.
สวยดิ 2-2 อลิไหว
Legendary.
จบเลยก็ได้นะ น่าจบบ้านได้แล้วครับผม
Your team has destroyed a tower.
ตาต้า12 คิวบ้าไปแล้ว อันนี้จบบ้านจริงวะอันนี้จบบ้านจริงอ้าว โอเคครับ สนุกมากสนุกมาก ดูอี้
Victory!
ปวดคอ
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.